ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากเทคโนโลยี IVF มันเข้ามาเราก็เลยจำเป็นต้องคัดผู้เล่น ตัวไหนที่จะเป็นแม่ตัวให้ของเราที่ดีที่สุดตัวไหนที่เราไม่คิดว่าจะไปต่อแล้วก็คือเราก็แบ่งให้กับคนที่ชอบไปครับเพราะจะมาเน้นในเรื่องของการทำเป็นหลัก มี AI แล้วก็ผสมจริง ผสมจริงส่วนใหญ่ก็จะเป็น ชุดโคที่เป็นแม่พันธุ์ที่อายุเยอะแล้วก็ให้เขาอยู่ตามธรรมชาติก็คือปล่อยเลยครับ ผมปุกนะครับเจ้าของฟาร์ม 3A Ranch อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับ ตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อจะมีวัวลูกผสมก็คือวัวฮินดูบราซิลนะครับซึ่งตอนนั้นมันเจอวิกฤตในเรื่องของราคามันตกพอผมได้เข้ามาทำเลี้ยงไปเรื่อยๆมันก็กินอาหารเยอะพอกินอาหารเยอะไปปั๊บมันไม่ได้ขายสักทีก็เลยไม่รู้จะไปเริ่มขายที่ไหนคุณพ่อเนี่ยด้วยใจแกรักแกก็เลยพาไปเที่ยวหาประสบการณ์ก็คือไปตามงานวัวประกวดผมก็ไปเจอพวกวัวที่ตอนนั้นมันเป็นงานประกวดวัวบราห์มันเป็นโคเนื้อซึ่งมันไม่ใช่วัวฮินดูบราซิลเรามีโอกาสได้ไปเห็นกลุ่มที่เขาเลี้ยงวัวมั่นที่เป็นเจ้าของกิจการใหญ่ๆนะครับเห็นว่าทำไมคนเลี้ยงวัวขับรถสปอร์ตอะไรเงี้ยก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยเลี้ยงวัวมันต้องได้เงินเยอะแล้วก็เลยกลับมาคิดมาทำ ปัจจุบันนี้นี่ที่เราทำมาเราก็เริ่มแตกลายธุรกิจไปก็คือมีหนึ่งเลยคือเราเป็นฟาร์มต้นน้ำขายลูกนะครับสองทำโรงเรียนวัวประกวดก็คือรับวัวจากข้างนอกเข้ามาฝึกประกวด3ก็คือทำ IVF ก็คือการย้ายฝากตัวอ่อนครับ
ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าคำว่า IVF เนี่ยมันมาจากคำว่า In vitro fertilization นะคะก็คือการปฏิสนธิเนี่ยภายนอกร่างกายสัตว์โดยการที่เราคัดเลือกสายพันธุ์ที่เป็นพ่อที่ดีนะคะกับแม่ที่ดีอะค่ะมาปฏิสนธิเนี่ยค่ะภายนอกร่างกายสัตว์ไปจัดการเลี้ยงที่ห้องปฏิบัติการนะคะแล้วจากนั้นเนี่ยค่อยย้ายฝาก ที่มันเป็นตัวอ่อนนะคะเข้าไปกับที่ตัวสัตว์ ข้อดีของการทำเทคโนโลยี IVF เนี่ยเราจะได้พ่อพันธุ์ที่ดีแล้วก็ได้แม่พันธุ์ที่ดีเนี่ย เป็นการผลิต ให้โคค่ะมีในเรื่องของพันธุกรรมที่ดีในฟาร์มเนี่ยค่ะต่อไปให้กับฟาร์มต่อๆไปอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างแรกเลยคือตัวนี้เขาเป็นราชาอาหารหยาบนะครับก็คือคอนเซ็ปต์ข้าวโพดก็คือมีค่าโภชนาการที่เสถียร และก็สูงมีโปรตีนที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วมันย่อยได้ดีเลือกใช้ที่จะเป็นข้าวโพดมากกว่าอาหารหยาบชนิดอื่นถามว่าอาหารหยาบชนิดอื่นก็ใช้แต่ว่าโดยปริมาณคือมันไม่เพียงพออยู่แล้วที่จะใช้ในฟาร์มนี้ครับเลือกใช้ตัวข้าวโพดมาจัดการแม่พันธุ์ในฟาร์ม ที่ฟาร์มก็จะมีอาหารข้นนะครับหลักๆเลย แล้วก็มีข้าวโพดตัวนี้ครับของ CP CS 100นะครับใช้เลี้ยงแม่ตัวรับ ถ้าเป็นวัวประกวดผมก็จะใช้อาหารวัวของ CP ถ้าเป็นแม่พันธุ์ก็จะเป็นอาหารข้นทั่วไปวัวนี่มันเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้อง มันต้องการอาหารหยาบที่มีคุณภาพอยู่แล้ว ซึ่งตัวข้าวโพดเนี่ยถ้าในกลุ่มคนทำฟาร์มวัวนี่จะรู้อยู่แล้วว่า corn silage นี่คือเป็นอาหารหยาบที่มีคุณภาพที่สูงที่สุด แล้วก็ให้พลังงานและโปรตีนที่สูงที่สุด ผมก็เลยเลือกใช้ตัวนี้นี่เพื่อเข้ามาเลี้ยงโคที่เป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดในฟาร์มเลย ตัวนี้ใช้ในฟาร์มเกือบทั้งหมด 70% ในของการเลี้ยงเพราะว่าอาหารข้นเราจะใช้นิดหน่อย พอเรามาใช้ข้าวโพดเนี่ย คือมันย่อยดี แล้วก็ตัว body score เขาเนี่ย สม่ำเสมอดี และที่สำคัญคือระบบสืบพันธุ์นะครับ ตัวข้าวโพดเนี่ยจะช่วยเสริมในเรื่องนี้ได้ครับ ทีมงานเขาจะเข้ามาทุกเดือน เดือนละครั้งก็คือเขาเข้ามาแนะนำมาตามดู แล้วก็ช่วยกันพัฒนาในเรื่องของคุณภาพตัวข้าวโพดทั้งตัวแม่รับ ปัจจุบันมาถึงนี่ก็มีแม่พันธุ์บราห์มันพันธุ์แท้ของตัวเองเลยคือ 20 กว่าแม่ครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวทำกำไรให้ผม ที่ฟาร์มเนี่ยมีสัตวบาลอยู่แล้ว 4 คน ก็เลยมองว่าอนาคตเนี่ยจะขยายในเรื่องของการทำโรงเรียนฝึกวัวประกวดที่เป็นมืออาชีพมากขึ้น เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย การที่จะจูงวัวเข้าประกวด คนที่จะจูงวัวเนี่ยต้องมีใบรับรองจากสมาคม ถึงจะจูงเข้าไปได้ เราจะเป็นอีกก้าวหนึ่งของการทำ showmanship ก็คือเป็นโรงเรียนเพื่อรับนักศึกษาเข้ามาครับอีกตลาดหนึ่งก็จะเป็นตลาดที่เรารับแม่พันธุ์ที่จะย้ายฝากตัวอ่อนเรามีแม่ตัวให้ลูกค้าที่อยากได้พันธุกรรมแม่เราก็คือส่งแม่วัวเข้ามา เราก็ทำให้ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มส่งสัตวบาลที่ฟาร์มไปอบรมในเรื่องการย้ายฝากตัวอ่อนครับ ของผมนะครับทำฟาร์มวัวเนี่ยผมอยู่กับความเป็นจริง ก็คือเราพัฒนาสายพันธุ์อาหารหรืออะไรก็ช่าง ผมจะยึดหลักความเป็นจริงเป็นหลักก่อนวัวเนี่ยเขาเป็นสิ่งมีชีวิต เราก็ต้องดูว่าแม้กระทั่งเราเป็นมนุษย์เนี่ยเราต้องการอะไร ความสบายเราก็ต้องทำให้เขาอยู่สบายเราทำออกมา เดี๋ยวสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะบอกตัวมันเองเมื่อคนเข้ามาดูผมคิดแค่เท่านี้